กระถินสดไนโตรเจนสูงมาก เหมาะสำหรับมาหมัก ทำปุ๋ยหมักพืชสด เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำยังไงนะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เราจะมาทำปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ โดยใช้กระถินนะเพื่อนๆ ไนโตรเจนสูงมากเหนือเหนือเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่า เท่าที่เราทำผ่านมาหลายๆครั้งเนี่ย สุดยอดมากๆผักจะโตไวมากๆเลยเพื่อนๆบางครั้งก็ทำเยอะบางครั้งก็ทำน้อยแต่รอบนี้ทำไม่ค่อยเยอะอาศัยต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆเพราะไนโตรเจนมันจะอยู่กับ กับปุ๋ยเนี่ยไม่นาน เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะทำทำไม่เยอะทำง่ายๆมากๆเลยเดี๋ยวไปชมกันนะเพื่อนๆนะว่าทำยังไงนะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆนะ ไม่มีคนดูคนทำคลิปก็ไม่มี <laughs> ไม่รู้จะทำให้ใครดูนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ว่า ปรับเรียบร้อยนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะเราไปดูกันนะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่น ก็ต้องหากระถินให้ได้ก่อน เมื่อวานนี้ไปตัดมาแล้วถ้ามาตัดวันนี้ไม่ทันแน่มันจะร้อนมากๆ หากระถินให้ได้ก่อนนะได้มาแล้วนะ ก็มาย่อย การที่จะย่อยก็ต้องใช้มีดคมๆนะเขียงหนาๆนะเพื่อนๆนะ แดดก็เริ่มมาแล้วตรงนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนี่ เขียงหนาๆนะเพื่อนๆนะมีดคมๆนะ ก็สับ ทำเหมือนทุกครั้งเลยเพื่อน ไม่ยากไม่ยากเที่ยวนี้ทำไม่เยอะนะทำน้อยๆเพื่อนๆจะได้ดูแล้วแบบง่ายๆเข้าใจง่าย ถ้ายอดมันเราก็สับ สับห่างหน่อย เพราะว่ามันมันย่อยง่าย แต่ถ้าก้านก็สับถี่หน่อยนะเพื่อนๆกระถินนะกระถินนะ ไนโตรเจนสูงมากๆเลย ผักจะโตเร็วมากๆมีดคมๆนะเพื่อนๆ ถุงมือต้องมีนะป้องกันไว้ เราไม่ได้สับทุกวันเหมือนแม่ค้าขายหมู ขายปลานะเขาจะสับทุกวันเรานานๆสับทีเราก็ต้องเซฟตัวเองไว้นะเพื่อนๆ ก้านมันแข็งก็ สับทีหน่อย มันจะได้ย่อยง่ายๆ มีเพื่อนๆถามว่าดินเอามาจากไหน ผสมยังไงเนี่ยดินก็มาจากพวกนี้เพื่อนๆ พอนานๆเข้ามันก็จะเป็นดินไปหมด เดี๋ยวนะขอใส่หมวกหน่อยนะร้อนมากๆเลยแดดเริ่มส่องแล้ว คลิปเดินป่ะนะ เดินไหม เอาเดินอยู่มองเห็นนะเพื่อนๆนะ น่าจะเห็นนะเพื่อนๆโอ้ไม่เห็น ไอ้นี่บังอยู่ เดี๋ยวผมต้องขยับมานิดนึงอ่ะโอเคนะเดี๋ยวขยับมาหน่อยดีกว่า เริ่มร้อน ขยับมานิดดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆมันต้องภาพเสียงนะเพื่อนๆนะเออ เห็นไหมแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนๆบอกอะไรอ่ะพูดมากเยอะ ชักช้า ก็พยายามจะ ให้กระชับกระชับนะเพื่อนๆ นะนี่นะ รอบนี้มีดอกด้วยดอกก็จะเป็น อะไรฟอสฟอรัส ผมอาจจะทำอะไรเร็วไปหน่อยนะบางทีก็ต้องขอโทษด้วยถ้าไม่ถูกใจก็ ขออภัยด้วยถ้าไม่ถูกใจ เป็นธรรมดานะ จะให้คน ร้อยคน มาถูกใจเราคนเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีคนไม่ถูกใจก็มี เพื่อนๆคอยรออ่า เพื่อนๆเคยลองทำไหมเคยลองหรือยังเล่าให้ฟังหน่อยนะเพื่อนๆนะ แล้ว กฐินหมักเนี่ยมีใครทำบ้างผมก็ ไปลองค้นดูยังไม่มีนะกฐินหมักนะ อาจจะอย่างอื่นนะหมักมีแต่กฐินไม่แน่ใจไม่เคยเจอนะ ใครเจอบอกด้วยนะผมจะได้เข้าไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะเพื่อนๆรอบนี้ไม่เยอะเพราะว่า เราต้องทำแบบกระทัดรัดบ้างเขาทำแต่คลิปยาวๆหรือว่าทำทีเยอะๆ เพื่อนๆดูแล้วจะ ดูแล้วเหมือนมันทำยากเพราะมันปริมาณมากการกะก็กะไม่ถูกนะแต่อย่างนี้เอาแบบน้อยหน่อย เอาแบบกระทัดรัดนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆปลูกผักนะ ตัวเนี้ยสุดยอดอาหารพืชเลยงามมากๆ มีเพื่อนๆบอกว่าทำไมต้องพูดแต่ว่าเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะพูดคำว่าเพื่อนน้อยๆหน่อย จริงๆนะเพื่อนคือหัวใจของคนทำคลิปเลยนะถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ต้องพับกล้องเก็บเพราะว่าไม่มีคนดูไม่มีเพื่อนดู แต่นี่ยัง ดีว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามตลอดนะ ที่ไม่ทิ้งการลงคลิปปุ๊บเพื่อนๆก็เข้ามาดูปั๊บ แล้วก็มีคำถามมาผมก็ตอบให้ทุกคนเลยนะยังไม่เคย ไม่ตอบนะตอบส่วนใหญ่จะตอบแทบจะทุกคนนะเพื่อนๆแล้วก็ภาพกับเสียง ก็ ชมมาหน่อยนะติติบ้างนิดหน่อยนะอย่าติเยอะ <laughs> ถ้าติเยอะคนทำคลิปไม่ชอบตินิดหน่อยได้ ติแบบสร้างสรรค์นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าติแบบ ให้หมดกำลังใจงั้นไม่เอานะ เพราะว่า เราตั้งใจทำคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองทำดูแต่ก็มีบางคนที่บอกทำแล้วได้ผล ถ้าใครยังไม่เคยทำลองทำดูนะเพื่อนๆหญ้าเนี่ยหญ้าสดจะสู้กระถินไม่ได้นะผมว่านะ แต่กระถินเนี่ยไนโตรเจนจะสูงมาก ผักเนี่ยชอบมากๆเลยอ่ะ โตเร็วมากถ้าลงได้โตนะ ดูคลิปผมก็อย่าไปซีเรียสนะเพื่อนๆ เราถือว่าเรามา คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ อย่าไปคิดอย่างอื่นเยอะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามว่าอยู่ในกรุงเทพ หาซื้อลำยาก ก็จริงอยู่นะเพื่อนๆ ไปร้านอาหารสัตว์นะหรือไม่ก็ร้านขายเมล็ดพันธุ์พืชก็อีกที่หนึ่งก็ ร้านขายต้นไม้อะไรพวกนี้น่าจะมีลำนะลองดูต้องเจอสักที่นึงนะเพื่อนๆมันไม่ยากเกินกว่าที่เราจะหาหรอก กว่าผมจะหาลำได้โอ้โหผมก็ตะเวนหามันเยอะนะถามเขาบ้างอะไรบ้างแม่ค้าก็จะแนะนำเราไปว่าตรงนั้นตรงนี้มีวันหลังเราก็รู้ละ อย่างกากน้ำตาลเนี่ยต้องซื้อกันเป็นขนาดนี้แหละ ทั้งทั้งที่ผมไปซื้อเนี่ยไม่ไกลจากบ้านแต่เราไม่รู้อ่ะเพื่อนๆว่าตรงนี้มีขาย <coughs> ไปตะเวนหาซื้อแพงด้วย ทุกวันนี้เราซื้อทีแบบนี้เลย สามร้อยกว่าบาท สามร้อยสิบบาทมั้งแล้วเราเอาถังไปคืนเขาคืนให้เราสี่สิบบาทถ้ากับว่าถังต่อไปซื้อสองร้อยหกสิบถังแรกจะสามร้อยสิบบาทนะเพื่อนๆ มันต้องหาให้ได้ให้เจอเพื่อนๆเพราะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการทำ ปุ๋ยพวกนี้ บางคนก็ใช้น้ำตาลแดงอะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่โอเคเหมือนน้ำตาลพวกนี้นะเพราะ เราทำมาก็พวกน้ำตาลพวกนี้ตลอดเลย น้ำกากน้ำตาล แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ มีอะไรก็แนะนำผมบ้างเพราะว่า ผมไม่ได้รู้ทั้งหมดนะ เราก็ ศึกษากับเขามาอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆที่มีเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปอาจารย์ธงชนะพรหมิ ท่านเป็นปรมาจารย์ผักเลยนะท่านอาจารย์ธงชนะเนี่ย พวกสูตรอะไรพวกนี้เราก็ได้มาจากท่าน แต่กฐินเนี่ยผมไม่รู้ได้มาจากไหนผมจำไม่ได้จริงๆรู้แต่ว่าพอดีแถวบ้านเรามีกฐินเยอะไง ก็ลองมาทำดูโอ้โหมัน ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเกิดผักพูดได้นะผักจะบอกขอบคุณมากเลยกฐินนี่ผักจะชอบมากๆแต่นี่ผักก็พูดไม่เป็นเราก็ต้องพูดแทนผักนะเพื่อน จะหมดแล้วนะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆจะดูคลิปนะเพื่อนๆก็อย่ารีบร้อนใจเย็นๆหาเวลาว่างๆนั่งจิบกาแฟหรือนั่งจิบน้ำชาก็ได้ดูคลิปไปเรื่อยๆมันจะได้แบบ อารมณ์สุนทรีแต่ถ้าเราไปรีบๆดูบางทีเราดูแล้วก็เราก็ดูไม่ครบ แล้วเราก็จะเกิดคำถาม ถ้าเราตั้งใจดูนะเที่ยวเดียวเองทำง่ายๆไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆเนี่ยทำให้เห็นเห็นเลยว่ามันไม่ยากนี่จะหมดแล้วเลยนิดนะ แล้วก็ อย่าไปซีเรียสว่า พูดมากคลิปพูดนั่นซ้ำนี่มาซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมาอาศัยว่าเรา เราสื่อสารกันเราคุยกันเราพบปะกันใช่ไหม เราก็อย่าไป จริงจังกับอะไรที่มันมากมายเพื่อนๆ ความรู้นะมันก็ตั้งใจดูแต่อย่าไปแบบ จ้องแต่จะจับผิด มันไม่เกิดประโยชน์นะเพื่อนๆ การดูคลิปผมว่าถ้าเราว่างๆนะเราก็หาเวลาดูนั่งทำอะไรเพลินๆฟังคลิปไปนะผมว่ามันได้ประโยชน์แล้วมันจะจำได้ง่ายด้วยนะเพื่อนๆแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราไปดูดูดู มันจะไม่มันจะเสียเวลา ดูไปก็เปล่าประโยชน์เราต้องตั้งใจดู แต่เราต้องว่างด้วยไงเพื่อนๆมันจะได้อารมณ์ ได้อรรถรสในการดูนะเพื่อนๆนะ นี่นะจะหมดละนิดเดียวเดี๋ยวผสมให้ดูนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นใบเราก็สับห่างหน่อยเพราะใบมันมันย่อยง่าย นะเห็นไหมนิ่ม แต่ถ้าเจอก้าน ก็ต้องสับถี่นิดนึง หอมมากๆเลยถ้ามีน้ำพริกนี่น่าจะดีนะน้ำพริกกะปิ เนี่ยก้านจะต้องลงแรงนิดนึง มีดต้องคมๆนะเพื่อนนะ ใส่ถุงมือไว้ safety ไว้ เราต้อง save ตัวเองนะเพื่อนๆถ้าเกิดสับไปโชกมันยังไงมันก็ไม่เข้าใช่ไหม เพราะว่าเรา เราเวลาสับเราก็อย่าไปยื่นพยายามแบบนี้ ออกอย่างนี้ไว้ ถ้าอย่างนี้มันมีโอกาสพลาดเพื่อนๆโอเคนะ เขียวความเขียวนี่ใช้ได้หมด จับสับให้หมด เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมกันนะ <laughs> กินเวลาเพื่อนๆไปเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะคลิปเดินอยู่ไหม บางทีคลิปหลุดไปเฉยเสียงหายเฉยเลย อ่าเดินอยู่มองเห็นเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขยับ กำมังเข้ามาหน่อยหนึ่งดีกว่า มาใกล้ๆตรงนี้ นี่ อุ๊ยนั่น นั่น โอ้โห <laughs> อย่าเบื่อนะเพื่อนๆนะคนทำยิ่งเบื่อแต่ว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำคลิปนะเพื่อนๆเบื่อสายนะไม่ได้เบื่ออะไรนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะผสมให้ดูนะเพื่อนๆนะง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแค่นี้เอง ย่อยเสร็จแล้วใช่ไหม ย่อยเสร็จแล้วก็ เอาใส่กระมัง ธรรมดาเนาะ นี่ โอ้โห ขนาดคนยังหอมเลยเพื่อนๆผักนี่จะ ผักนี่แบบโอ้โหชอบมากๆอ่ะเพื่อนๆ พูดเหมือนโม้เลยนะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ทำ น่ะดูสิโอ้โหสาย เดี๋ยวนะ มันจะดีบสายตัวเอง อย่างที่เพื่อนอย่างที่บอกเพื่อนๆนะโทรศัพท์กับสายนะ จำเป็นต้องใช้แบบนี้ไปก่อน มองเห็นนะมองเห็นนะโอเคนะ พอผมทำคลิปแล้วผมจะไม่เห็นแล้วตอนนี้ โอเค การทำปุ๋ยหมักพืชสดนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้มีอยู่สองอย่าง จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างขาดไม่ได้เลยไม่งั้นมันจะไม่เป็นปุ๋ยหมักพืชสด นี่นี่นี่รำรำละเอียด เอาช้าๆชัดๆนะเพื่อนๆถามว่าใส่ใส่ยังไงปริมาณเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็ดูเนี่ย กระมังเนี่ยนะ ประมาณครึ่งกระมังเนี่ย อ่าพืชสดเนี่ยกระถินสดเนี่ยครึ่งกระมัง แล้วลำ ใส่มากก็ยิ่งดีเพราะลำเนี่ยมีไนโตรเจน หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันนี้ก็มีไนโตรเจนแต่เราไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆ ตอนนั้นซื้อมาห้าโลใช้ไปแล้วนะ ซื้อทีละห้าโลเจ้านี้ถูกหน่อย ถ้าเพื่อนๆทำพวกเนี้ย ยังไงก็ต้องหาได้มันตะเวนหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องเจอสักร้านหนึ่งที่เราถูกใจ บางร้านเคยซื้อยี่สิบทุกวันนี้ไปซื้อ สามสิบห้าเออสามสิบห้าแต่เจ้านี้ยังขายยี่สิบอยู่โลละนะ โอ้เพื่อนๆก็ดีต่างกันครึ่งกว่าๆแต่มันจำเป็นต้องใช้ไงอันนี้นะเนี่ยถามว่าใส่เท่าไหร่ ไม่เคยชั่งกิโลนะเพราะถ้าชั่งไปมันดูเป็นวิชาการแล้วไม่อยากทำอ่ะเพื่อนๆดูแล้วมันวุ่นวายต้องหากิโลมาชั่งอะไรนี่แหละ เราเอาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเลยไม่ใช่วิชาการไงนี่ พอใจไหมไม่พอใจใส่เข้าไปอีก เนี่ยแค่นี้ ถามว่าเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่เนี่ยดูเอาแล้วกัน <laughs> แล้ว กระถินเนี่ยเขามีความชื้นในตัวเราอย่าไปใส่น้ำเยอะนะเพื่อนๆใส่แค่พอหมาดๆถ้าเพื่อนๆทำทุกครั้งจะรู้เลยว่าใส่น้ำเท่าไหร่ถึงจะพอ ผมเคยใส่น้ำแฉะไปหน่อย หนอนขึ้นเลยนะ แล้วไม่ค่อยมีราขาวเพราะมันแฉะมันจะเน่าเอาแต่ใช้ได้เราแก้ได้ไงผมแก้เป็นไงเพราะผมทำบ่อยแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะลองทำทีละน้อยๆก่อน ทำทีละกระมังเล็กๆก่อนก็ได้ลองทำดู ถ้าราขาวเกิดนะเดี๋ยวอีกสามวันจะมาเปิดให้ดูราขาวเกิดโอ้โห ผักนี่โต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 วันต่อวันเลยนะ เชื่อหรือเปล่า ไปดูคลิปได้นะเพื่อนๆที่พูดเนี่ย ทำมาแล้วทั้งหมดแล้วก็พิสูจน์มาแล้วผลงานก็มีไม่ใช่ว่า พูดโดยที่ไม่มีผลงานเพราะถ้าคนเราเนี่ยนะ ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความมั่นใจเวลาพูดเนี่ยมันจะแบบสะดุดติดขัดแต่ของผมเนี่ย รับรอง <laughs> ทำมาแล้วทุกอย่างที่ทำให้ดูเนี่ย นี่นะ น้ำ นี่เป็นถังเล็กนะ ปกติเราจะใช้ถังใหญ่สิบลิตรนี่ถังเล็กนะเราก็ใช้น้ำ ก็กะเอาอย่างเพื่อนๆ ตอนเนี้ย มีน้ำอยู่ประมาณเดี๋ยวเทออกหน่อยดีกว่านี่ เตรียมมาแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวบางคนเพื่อนๆบางคนบอกไม่เตรียมให้พร้อมเนี่ยพร้อมที่สุดแล้ว น้ำนะประมาณ เอาว่าลิตรหนึ่งอ่ะนะ แต่เราไม่ได้ใส่หมดลิตรนะแต่กากน้ำตาลก็ใส่ไปสัก แก้วกาแฟหนึ่งอ่ะดูนะไม่ชั่งไม่ชั่ง <laughs> ไม่มีการชั่งนะกะเอาเหมือนกัน พอชั่งปุ๊บกลายเป็นวิชาการเลยแล้วโอ้ยทำไมต้องหากิโลมาชั่งนี่ นี่นะประมาณแก้วหนึ่ง เนี่ยแค่นี้พอละ นี่แหละสุดยอดปุ๋ยหมักเลยเพื่อนๆกากน้ำตาล ไม้ไหนเห็นไหมขาดไม้อยู่ดีมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะไม้ ถ้าไม้ไม่มีเดี๋ยวใช้มือเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนะผมจำได้ผมวางอยู่แถวนี้นี่นี่เจอละ ต้องวางให้ทั่วๆเลยไม้อย่างเงี้ยไปที่ไหนต้องหาไม้วางไม่งั้นเดี๋ยวมันเดินหาแล้วมันจะกินเวลา ก็คน ใช้มือคนก็ได้แต่เดี๋ยวต้องไปล้างมืออีก นะ ใช้มือคนแน่นอนกว่าเพราะว่าเราล้วงได้ว่าน้ำตาลหมดหรือยังแต่แบบนี้พอได้อยู่นะ มีเพื่อนๆถามว่า ไม่มีน้ำปลาหมักได้เปล่าได้เนี่ยน้ำเปล่าๆน้ำปลาหมักก็มีแต่ว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆเห็นว่าไม่มีน้ำปลาหมักก็ทำได้เนี่ยขอให้มีน้ำตาล กากน้ำตาลกับลำ แล้วเราก็เทแค่นั้นเองนะเราจะ เราผสมน้ำขึ้นมาแล้วก็จริงเราไม่ใช่ใช้จนหมดเราลองราดดูก่อนแล้วลองคนดู ถ้าความชื้นพอก็โอเคอ่ะดูนะ ไม่ได้เอาหมดนะแต่น้ำประมาณหนึ่งลิตร กากน้ำตาลก็ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟนะอ่ะดูนะ นี่เห็นสีไหมนี่ อืม ยังไม่หมดเอาแค่นี้ก่อนแล้วลองคนดูนะ ใช้มือดีหรือใช้เครื่องมือดีผมว่าใช้มือนี่มันสะดวกนะ แต่เครื่องมือก็มีนี่ ทำแบบน้อยๆอุ้ยหอมซีอิ๊วมากๆเลยกากน้ำตาลนี้น่าจะเป็นขบวนการของการผลิตซีอิ๊วดำนะเพราะกลิ่นเขาใช่เลย คนขายก็บอกว่าใช่ขบวนการเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆหากากน้ำตาลไม่ได้ซีอิ๊วดำก็ได้แต่มันจะแพง นะ เห็นไหมเห็นไหมชัดๆเลยนะ เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยไหม ช้าๆชัดๆครบถ้วนนะเพื่อนๆนะเนี่ยการทำปุ๋ยหมักพืชสดแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าหลังผมไม่ได้อยู่แถบนี้เนี่ยกระถินไม่มีผมก็ต้องหาพืชตัวอื่นมาทดแทนเพื่อนๆเขาว่าหญ้าเนเปียก็ดีนะแต่เราก็ไม่เคยลองนะ เราอยู่แถบนี้เราก็ต้องเอาของแบบนี้เพื่อนๆ เหมาะสำหรับผักมากๆผักจะโตไวมากแต่ถ้าเป็นอาหาร เป็นต้นไม้ที่เป็นพวกฝักไม่เหมาะ เขาจะบ้าใบออกแต่ใบใบนี่ใหญ่มากแต่ไม่มีดอก ตัวนี้นะ ผักเหมาะมากๆไม่งั้นมันจะต้องปรับสูตรถ้าเราจะไป ปลูกที่กินฝักนะมันต้องไปปรับสูตร ผมกำลังหาอยู่ว่าจะปรับยังไงแต่ซื้อมาแล้วอาหารที่สำหรับปรับสูตรผักเออ สำหรับ ผักเลื้อยที่มีผลนะนะ อ่ะเราก็ดูนะว่า ความชื้นยังไม่ทั่ว ไม่ทั่วเราก็เพิ่มลงไปทีละน้อยนะอย่าเพิ่มเยอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวแฉะแล้วมันเน่ามันจะเกิดหนอน แต่ก็ไม่ได้เสียนะถ้ามันเป็นหนอนอ่ะ แค่นี้ก่อน แล้วลองคนดูใหม่ถ้ากะว่าพอแล้วตรงนั้นก็เอาไปทิ้ง ปุ๋ยหมักพืชสดนะ วัตถุดิบ กระถินกระถินสด เหนือเหนือเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆร้อยเท่าด้วยไม่รู้ผมไม่เคยใช้เคมีนะ เดี๋ยวคนขายเคมีก็มาบอกโอ้ยรู้ได้ไงร้อยเท่าไปดูผลงานเอาแล้วกันผักนี่โตแบบต้นไปกิโลขึ้นอ่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังเพาะผักอยู่นะ คือเราไม่ได้ทำตรงนี้อย่างเดียวเพื่อนๆเราก็ไปซ่อมรถด้วยว่างเราก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดู มาเผยแพร่ความรู้นะ อันไหนมีประโยชน์ก็เอาไปนะไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปนะเพื่อนๆแล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆด้วยนะว่า เนี่ยน่าจะพอ ฝากเพื่อนๆเลยนะถ้าเจอคลิปแบบนี้มีคนทำบอกด้วยนะผมอยากเข้าไปดูเหมือนกันว่า ทำแล้วเป็นยังไงเหมือนกันไหม แต่ผมยังหาไม่เจอนะคลิปเคยเข้าไปหาไม่เจอนะ กระถินหมักเนี่ย ใครเจอบอกหน่อยนะเพื่อนๆนะจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยจะเข้าไปดูแล้วก็ ใส่อะไรบ้างใครจำได้ <laughs> ใส่อะไรไปบ้างอะไรที่ต้องมีอะไรที่ไม่ต้องมี หัวใจสำคัญของมันมีอยู่สองอย่างเองนะบอกไปแล้วนะเพื่อนๆก็ดูแล้วนะ ตอนนี้ก็นี่แหละ นี่น้ำอยู่ใกล้ๆนะเพื่อนๆ มีปัญหามีข้อสงสัยก็ถามมา ถามถามมาหรือถามไป นะ เราก็จะตอบนะ ถ้าเรารู้เราเราตอบหมด นอกจากไม่รู้ก็ต้องไปหาข้อมูล ใต้ต้นม่วงกำลังเย็นเลยแต่ก็ร้อนเหมือนกัน ลมไม่มี ครบถ้วนนะเพื่อนๆนะ ไม่ยากนะปุ๋ยหมักพืชสด ไนโตรเจนสูงมากๆสูงสุดเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ที่ทำตัวนี้มาหญ้ายังสู้ไม่ได้นะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ อีกประมาณ สามหรือสี่วันนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู ถ้าราขาวเยอะนะโอ้โหสบายเลยผักเนี่ยยังไงก็โต ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับโอ้เหยียบสายตัวเองอีกแล้ว แล้วพบกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ